ครับส่วนแหล่งข่าวชาวใต้ช่วงแกะประเด็นนะครับประเด็นวันนี้เราจะพูดคุยเรื่องของสำคัญเลยครับน้องริบินเรื่องกิจกรรม
อืมค่ะ
Maha Songkran นะครับ World Water Festival
อืม
2024 นะเย็นทั่วหล้า Maha Songkran 2567 เกิดขึ้นทั่วประเทศและปีนี้เนี่ยเล่นสงกรานต์กันเป็น
ค่ะ
20 วันเลยเกือบทั้งเดือนเลยนะครับในส่วนของสำนักวัฒนธรรมจังหวัดสุราษฎร์ธานีร่วมส่งเสริมกิจกรรมดังกล่าวพันธุ์พืชบ้างวันนี้ทางรายการได้รับเกียรติอย่างยิ่งครับจากท่านสุนันทาณสุวรรณผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมศาสนาศิลปะและวัฒนธรรมสำนักวัฒนธรรมจังหวัดสุราษฎร์ธานีร่วมแกะประเด็นครับสวัสดีครับพ่อครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะน้องระเบียงสวัสดีค่ะน้องระบิน
สวัสดีค่ะ ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเล่น
นะครับ
ค่ะ
ข่าวเช้าใต้ค่ะพ่อค่ะอ่ะ
ค่ะ
นะครับก่อนอื่นเลยเมื่อที่ผมเกริ่นไว้นะประเพณีสงกรานต์ของเราตอนนี้เนี่ย กำลังเขาเรียกประกาศเป็นมรดกโลกใช่ไหม
อืม ยูเนสโก
ค่ะยูเนสโกได้ประกาศให้สงกรานต์เนี่ยสงกรานต์ไทยด้วยนะคะ
ก็
ค่ะ
สงกรานต์ไทยนะ
สงกรานต์ไทยเป็นมรดกโลกที่จับต้องไม่ได้ของมวลมนุษยชาติ
อืม ค่ะ
เมื่อปีนี้นะปีนี้
เมื่อวัน 6 ธันวาคม 2566 ค่ะ
ปีที่แล้ว
ปีที่แล้ว
ค่ะประกาศเมื่อปลายปีที่แล้ว
คือการประกาศปีที่แล้วเนี่ยเรายังไม่มีงานสงกรานต์ที่นะสงกรานต์ครั้งแรกก็คือ
ค่ะ
67นี้แหละ
หลังจากประกาศแล้วก็จะเริ่มที่เมษาปี67นี้เลยค่ะ
อ่า
67นี้เพราะฉะนั้นแน่นอนเลยครับก็ต้องมีการเตรียมการแล้วนะรัฐบาลมีนโยบายมาเป็นเรื่องบ้างครับกระทรวงวัฒนธรรม
อ่า รัฐบาลเนี่ยมีนโยบายให้กับทุกจังหวัดได้ส่งเสริมเทศกาลประเพณี
ค่ะ
โดยเฉพาะการประเพณีดั้งเดิม
อืม
อืม
การเล่นสงกรานต์แบบวิถีไทย
ค่ะ
อืม
ตักทำบุญตักบาตรรดน้ำขอพรผู้ใหญ่และ
อืม
อืม
ก็เล่นสงกรานต์แบบ เหมือนการส่งน้ำและเป็นการใช้น้ำอบใช้ดอกไม้
ค่ะ
อืม
แทนที่จะเป็น ดินสอพองและก็
อ่าค่ะ
อืม
โป๊ะเต็มหน้าแ
อืม
ครับ
ละก็ให้มีการเล่นที่สุภาพ
ค่ะ
เชิญชวนสวมใส่ผ้าไทย
อืม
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 ในการละเล่นสงกรานต์ซึ่งเทศกาลสงกรานต์นี่ก็จะเห็นได้ชัดเลยว่า
ครับ
ลายผ้าที่มาแรงคือผ้าลายดอกเพราะว่ามันช่วง
อ
อืม
หน้าร้อน
ืม ครับ
แต่การของสุราษฎร์เนี่ยนอกจากผ้าลายดอกเดี๋ยวนี้ก็จะมีลายราชวัตรคุ้มที่เป็นลายประจำจังหวัดสุ
แบบ
อ่
ราษฎร์ซึ่งได้รับ
จังหวัด
า
ความนิยมในเริ่มทุกๆงานแล้วอะ
ค่ะ
แล้วก็มีลายใหม่มาอีกหนึ่งลายคือลายสีสุราษฎร์สีส้มสดใสเหมาะมากกับหน้าร้อน
อ๋อ ครับ อ๋อ
หน้าร้อนนี่
ค่ะ
นะครับเอาจากสงกรานต์มาถึงหลายภาคกันเลยทีเดียว
ค่ะ
ค่ะ
นะแต่ว่าเมื่อที่ผมถามกับพอได้รับเป็นมรดกโลกเลยเนี่ยสิ่งที่เราจะทำให้มันขยายยิ่งใหญ่ในปีนี้เขาวางไว้เป็นพืชบ้างครับ
เขาต้องการให้มรดกโลกเนี่ย มีส่วนในการส่งเสริมเศรษฐกิจ
อืม
ส่งเสริมการฟื้นฟูวัฒนธรรมสิ่งสำคัญของการได้เป็นมรดกโลกเป้าหมายคือการรักษาให้ยั่งยืน
อ
ค่ะ
ค่ะ
ืม
และก็เอาวัฒนธรรมประเพณีของเราเนี่ย
อืม
มาเพิ่มมูลค่าส่งเสริมด้านอื่นๆไม่ว่าเป็นด้านของการท่องเที่ยวชุมชนด้านของการ
อืม
ท่องเที่ยวแหล่งธรรมชาติ
ครับ
ในทุกๆด้านเลยค่ะและก็ส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์เรื่องของการแสดงศิลปวัฒนธรรม
อ่า
อืม
เรื่องของ แน่นอนว่าพอเรามีนักท่องเที่ยวเข้ามาในพื้นที่เราเนี่ย
ครับ
ซอฟต์พาวเวอร์เราได้ทั้งในเรื่องของอาหารได้ทั้งเรื่องของเสื้อผ้าได้ทั้งเรื่อง
อืม
ศิลปวัฒนธรรมการแสดง
อืม
ได้ครอบคลุมเกือบหมดทุกด้านโดยเฉพาะสุราษฎร์เราอะค่ะ
อ่า
สุราษฎร์เรา
ครับตลาดเรานี่มีครบอยู่เลย
ค่ะ
อาหารโดดเด่น
<laughs> ครับ
มา
ธรรมชาตินะคะ
ค่ะมี
มีครบ
มาสุราษฎร์มีหอยนางรมให้กินทั้งปีมาสุ
อ่า
ครับ
ราษฎร์มีไข่เค็มจีไอให้กินทั้งปี
อืม
ค่ะพูดถึงในส่วนของสงกรานต์ค่ะทางสำนักวัฒนธรรมเองค่ะตอนนี้ได้มีกิจกรรมอะไรมั่งคะในจังหวัดสุราษฎร์ธานีเนี่ยค่ะ
ตอนนี้ก็จะเป็นเรื่องของการรณรงค์ประชาสัมพันธ์ที่เกี่ยวกับองค์ความรู้
อืม ค่ะ
อื
ประวัติ
ม
นางสงกรานต์
อืม
ครับ
และก็การเล่นสงกรานต์ตามวิถีไทย
ค่ะ
ค่ะรณรงค์ในเด็กในเยาวชนโดยการทำอินโฟกราฟิกบ้าง
อืม อืม
อืม
เผยแพร่ใน Facebook และก็ทำในเรื่องของให้เด็กเยาวชนเนี่ยได้ทำคอนเทนต์ลงใน TikTok ของตัวเองและก็ส่งมาให้กับของสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดเผยแพร่
อืม อืม
และก็ขอความร่วมมือยังสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดค่ะ
อืม ค่ะ
ครับ
แล้วก็เนี่ยค่ะ NBT
ค่ะ
อืม
ประชาสัมพันธ์จังหวัดประชาสัมพันธ์เขต5ซึ่งได้ให้การสนับสนุนกับสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดมาโดยตลอดเลย
อืม
อืม
ค่ะ
อืมนะครับอ่ะกิจกรรมที่วางไว้มีอะไรบ้างก็เลยจะจัดพื้นที่ในมังกรสุราษฎร์ตรงกลาง
ของสุราษฎร์หลักๆนะคะก็จะจัดรวมกับเทศบาลนครค่ะ
ครับ
ซึ่งก็จะมีขบวนบุพชาติขบวนนาง
อืมค่ะ
อืม
สงกรานต์
ค่ะ
รณรงค์การสงกรานต์วิถีไทยแล้วก็จะมีในทุกๆจังหวัดไม่ใช่ทุกๆจังหวัดในทุกอำเภอของจังหวัดสุ
อืม
อืม
ราษฎร์เลยค่ะโดยเฉพาะการท่องเที่ยวชุมชนเนี่ยอย่างของชุมชนไทยดำที่ด้านดอนมะลิ
ครับ
ก็จะมีพิธีสงกรานต์ก็จะมีพิธี
อันนี้เล่นสงกรานต์ด้วย
อืม
สงกรานต์เหมือนกันค่ะ
อ๋อ
แต่ว่าบ้านดอนมะลิเขาก็จะเป็นชุมชนไทยดำที่มีเอกลักษณ์
ไทยดำ
อ่าแต่เขาจัดเป็นเหมือนกับวัฒนธรรมของเขาเลย
ค่ะ ค่ะเป็นมีทั้งแบบสากลและก็เป็น
อืม
อืม
แบบของเขา
อืม
ค่ะ
ครับอัน
ซึ่งความโดดเด่นของเขาเนี่ยจะเป็นเรื่องของการแต่งกาย
อ๋อ
อืม
ไทยดำเขาจะมีการแต่งกายค่ะไทยดำกับไทยทรงดำก็คือเหมือนกันค่ะ
ไทยทรงดำ เหมือนกันนะ
มาจากที่เดียวกัน
ค่ะ
แต่เอกลักษณ์ของเขาก็คือถ้าสงกรานต์เนี่ยเขาก็จะมีการแต่งกายแบบนึง
อ๋อ
อืม
อืม
ถ้าเป็นงานแต่งงานเขาก็จะมีอีกแบบนึง
อีกแบบหนึ่ง
ครับ
ค่ะการละเล่นการแสดงของเขาก็เหมือนกัน
อืม
ก็จะมีเอกลักษณ์ประจำเผ่าของเขา
อืม
ค่ะสงกรานต์ปีนี้เนี่ยค่ะจะช่วยส่งเสริมวัฒนธรรมประเพณี
อ๋อ
ยังไงบ้างคะท่านผอคะ
หลักๆเลยนะคะเราจะเน้นในเรื่องของการแต่งกาย
ค่ะ
อืม
การแต่งกายที่สุภาพนะคะ จากเดิมนี่เราเห็นว่าวัยรุ่นเนี่ย
อืม
ถ้าสงกรานต์ก็คือเสื้อบางสายเดียว
ค่ะอ่าค่ะ
อืม
นุ่งสั้น แต่เราจะรณรงค์ให้มีการ เพื่อลดปัญหาสังคมตรงนี้นะคะ
อืม
ครับ
ก็จะเรื่องของการแต่งกายแบบไทยๆอาจจะเป็นผ้าลายดอกเป็นผ้าไทยหรือเป็นผ้าแบบรูปแบบสากล
อืม
อืม
ก็ได้
ค่ะ
แต่อาจจะให้มิดชิดขึ้นมาอีกนิดหนึ่ง
อืม
อืม
นะคะป้องกัน ปัญหาที่จะตามมาในช่วงเทศกาลสงกรานต์เพราะว่าพอเปียกน้ำบ้างอากาศร้อนบ้างโดนปะแป้งบ้างก็
ค่ะ
อืม
ก็บางนะคะ
มัน ก็จะมีอย่างอื่นตามมานะคะ
อ่าค่ะ
ครับ ทำไมเขาถึงให้สงกรานต์เป็นมรดกโลกผมยังสงสัย เรื่อง
เพราะว่าสงกรานต์เนี่ยเป็นประเพณีที่เราสืบทอดกันมายาวนานแล้ว
อืม
อืม
ก็สงกรานต์ในประเทศไทยเนี่ย เราจะสังเกตได้เลยว่าทุกจังหวัดเนี่ย
ค่ะ
ทำเหมือนกันหมด
อืม
นะคะก็คือ เช้าถึงเรามีการทำบุญตักบาตร
ตักบาตร
มีรดน้ำขอพรผู้ใหญ่มีสรงน้ำพระ ซึ่งถ้าเป็นประเพณีอื่นเนี่ยบางทีเราอาจจะมีข้อแตกต่างกันใช่ไหมคะ
อืม
ครับ
ภาคเหนือทำแบบนี้ภาคอีสานแบบนี้ภาคใต้อีกแบบ
อ๋อ
แต่ถ้าสงกรานต์เนี่ย
เหมือนกันนะครับ
ทุกจังหวัดในประเทศไทยเหมือนกันหมด
อ๋อก็คือต้อง
ก็คือ
อืม
ทำบุญรดน้ำขอพร
ทำบุญส่งน้ำพระ
รดน้ำขอ
ต้อง
รดน้ำขอพรผู้ใหญ่อันนี้คือเหมือนกันหมด
พร
คือแล้วก็สาดน้ำก็เหมือนกัน
เลยค่ะ เหมือนกัน
สาดน้ำเล่นน้ำสงกรานต์
สาดน้ำเล่นน้ำเหมือนกันหมดเลยค่ะ
อืม
แต่ผมเห็นว่าที่ภาคเหนือเขาจัดหลายๆวัน
ภาคใต้ตอนนี้ของเราหลายๆจังหวัดก็เริ่มจัดรายวันเลยเหมือนกันนะคะเพราะว่าเมื่อปีที่แล้วของสุราษฎร์ธานีเองก็
อ๋อ ครับ
ด้วยความติดพัน
อืม
อืม
ก็หลายวันนะ
ก็ 3-4 วันเหมือนกัน
3-4 วัน
<laughs> แต่ว่าท่านนายกบอกว่าปีนี้เนี่ยสงกรานต์21 วัน21 วันนี้ทำอะไรมั่งเหรอครับ
21 วันก็จะเริ่มตั้งแต่ในของกรุงเทพมหานครเลยนะคะ
ครับ
อืม
ก็จะมีการจัดที่ถนนราชดำเนินที่สนามหลวง
ครับ
แล้วก็จะเคลื่อนไปจังหวัดต่างๆเช่นไปเชียงใหม่ไปทาง
อืม
ขอนแก่นอุบลราชธานีภาคใต้ก็จะมีนครศรีธรรมราชมีจังหวัดภูเก็ตที่จะ
อืม
อ๋อ
จัดแบบใหญ่ให้เป็น
เหมือนกับทั่วประเทศที่วางไว้ว่าจะจัดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะแต่ว่าในทุกจังหวัดก็จะจัดเหมือนกัน
แต่เยอะๆสุดๆภาคใต้คือนคร
ก็จะมีนครศรีธรรมราชกับภูเก็ตค่ะ
อ๋อ
อืมอันนี้ก็คือ จำ
จนครบ21วัน
ยิบแอดวันเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ครบเลยค่ะ
21 วันแต่
อ๋อ
แต่ลักก็จะอยู่ในช่วงห่วงสงกรานต์13
วันละ
ถึง 15
ค่ะ
13 ถึง 15นะครับ
ค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งค่ะท่านผอก็คือน่าเป็นห่วงก็คือในช่วงของ ในส่วนของวัยรุ่นเยาวชนตรงเนี้ยค่ะทางสำนักงานวัฒนธรรมเองค่ะได้มีกิจกรรมอะไรที่ช่วยส่ง
อืม
อืม
เสริมให้เด็กและเยาวชนได้รับรู้ในเรื่องของการเข้าใจถึงวัฒนธรรมประเพณีสงกรานต์ตรงนี้
อืม
อืม
มั่งคะ
เดี๋ยวนี้เนี่ยเด็กเยาวชนรุ่นใหม่เนี่ยจะเข้าถึงก็คือเป็นสื่อออนไลน์
ค่ะ
อืม
ไงเป็นหลักเลยไม่ว่าเราทั้งเกเลยไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมอะไรเนี่ย
ครับ
อืม
ถ้าเราเผยแพร่ทาง Facebook หรือ TikTok เนี่ยจะได้ผลเป็นที่น่าพอใจมากๆการเข้าถึง
ค่ะ อ่า
ครับ
ของเด็กเนี่ยสามารถเข้าถึงได้ไงเด็กทุกคนมีโทรศัพท์อยู่ในมือ
ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยของสำนักงานวัฒนธรรมก็จะใช้เด็กเยาวชนเนี่ยค่ะในการมาทำคอนเทนต์และก็เผยแพร่
อืม อืม
อืม
เพื่อคือ ให้เยาวชนเป็นต้นแบบให้เยาวชนได้เป็นผู้นำของเขาเองเป็นแบบอย่างที่ดี
อืม ให้เขาได้ซึมซับประเพณีที่แท้จริงนะ
ค่ะ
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 ว่าจริงๆสงกรานต์เราไม่ใช่แค่สาดน้ำแต่เป็นการระลึกถึง
ใช่ค่ะ
แม่คงคาผู้สูงอายุผู้มี
อ่า ค่ะ
อืม
พระคุณใช่ไหมครับ
เพราะว่าช่วงเทศกาลสงกรานต์เนี่ยนอกจากเป็นวันขึ้นปีใหม่ไทยแล้วเนี่ยก็ยังเป็นวันของวันครอบครัว
อืม
ค่ะ
ด้วยนะคะ
ครับ
อืม
อ่าอย่างสุราษฎร์ธานีเราเนี่ยครับถ้ากิจกรรมแบบส่งน้ำพระเนี่ยนอกจากในเขตบ้านดอนเลยนะ
ค่ะ
ยังมีที่สำคัญที่เราจะผลักดันเป็นมรดกโลกคือที่
อ่า
ใช่
ตอนนี้นะคะ
ครับ
จังหวัดสุราษฎร์ธานีเนี่ยได้ขับเคลื่อนนำเสนอสุราษฎร์ธานีขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก
ครับ
อืม
ซึ่งยังอยู่ในเรื่องของการจัดทำข้อมูลเพื่อเสนอให้อยู่ในรายชื่อก่อน
ครับ อ๋อเปิดเผยได้ไหมครับว่าจะท่องเรื่องได้เป็นมรดกโลกของสุราษฎร์
อืม
ก็จะเป็น
หรือทั้งเมืองเลย
ก็น่าจะ ตอนนี้ราชภัฏกำลังศึกษาว่าเราจะเอาเฉพาะตัวโบราณสถาน
อ
หรือ
ค่ะ
ื
ว่า
ม
อ่า รวมถึงแหล่งธรรมชาติแต่ความเป็นไปได้ก็คือจะเป็นทางโบราณสถานและก็
อ่า แหล่งธรรมชาติค่ะ
แหล่งธรรมชาติด้วยค่ะ
ก็คงจะนี่ไม่พ้นวัดพระธาตุชัยยา
ก็จะโซน อารยธรรมศรีวิชัยก็ตั้งแต่
อื ม
อ๋อ
พุนพินชัยยา
อ๋
ค่ะ
ค่ะหรืออาจจะหลังจากการศึกษาข้อมูลแล้วเนี่ยอาจจะมีถึงว่าจังหวัดข้างเคียงที่อยู่ใน
อ
อืม
อารยธรรมศรีวิชัยเมื่อนครศรีธรรมราชได้ด้วย
อืม อืม ถ้าวันสงกรานต์นี่ก็คนไปเล่นน้ำกันมาเหมือนกันนะที่ชัยยา
มาค่ะเพราะว่าส่วนใหญ่เขาก็จะไปสักการะพระธาตุและก็
ค่ะ
อ๋อ
เล่นน้ำ
อืม
ครับจริงๆการสักการะในวันสงกรานต์นี่มันมีความสำคัญอย่างไรบ้างครับ
อันนี้
เหตุผลหลักเลยคือวันสงกรานต์เนี่ยมันจะเป็นวันปีใหม่ไทย
อืม
ก็คือเป็นสิริมงคลกับชีวิตในการเปลี่ยนศักราชใหม่
ค่ะ
อืม
ค่ะ
นะครับก็ขึ้นปีใหม่ไทยนั่นเองนะครับวันสงกรานต์อีกสำคัญคืออากาศร้อนกันได้เล่นน้ำกัน
ร้อนนะปีนี้
ค่ะ
<laughs> ก็คือ
<laughs> เล่นน้ำก็ต้องรักษาประเพณีนะเหมือนธันวาแล้วไม่เดี๋ยวนี้ห้ายากเลยใส่ซองเดือนใส่เดือนนุ่งสั้นนี่ไม่มีแล้ว
ค่ะ รักษาประเพณีแล้วก็ต้องรักษาสุขภาพด้วยนะคะตอนนี้
รักษาสุขภาพด้วยนะครับนะ วันนี้เนี่ยอย่างเช่น พี่น้องตอนนี้ที่ กระบี่นะที่วัดบางทุ่งตอนนี้คนมากันมากนะครับวันนี้ก็ยังไปกันได้นะ
ค่ะ ค่ะ
ก่อนจะถึงวันสงกรานต์นะครับอ้าวสุดท้ายนะครับญาติท่านพ่อได้เชิญชวนนะครับรักษาวัฒนธรรมประเพณี สงกรานต์นะครับเย็นทั่วหล้า Maha Songkran ปี67ปีนี้จัดใหญ่เฉลิมฉลอง มรดกโลกนะครับนะครับเชิญครับ
ค่ะ ค่ะก็ในสงกรานต์ปี 2567 นี้นะคะก็ขอเชิญชวน พี่น้องชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะได้ ละเล่นสงกรานต์แบบวิถีไทยรักษาอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีของเรานะคะให้คงอยู่ยั่งยืนให้สมกับที่ได้รับการ
อืม
ประกาศของยูเนสโกนะคะเป็นมรดกโลกที่จับต้องไม่ได้นะคะแล้วก็มีอีกหนึ่งประเพณีค่ะที่อยากจะเชิญชวนชาว
อืม
ค่ะ
จังหวัดสุราษฎร์ธานี
ครับ
ค่ะก่อนที่จะถึงเทศกาลสงกรานต์นะคะเรามีงานแห่ผ้าห่มพระ
ประเพณีอะไรคะ อืม
พระอุป
อ่า
ธาตุ
ถาตนะ
พระอุ้มธาตุ
และธรรมชาติเขาทาเพชรในวัน
ค่ะ
ครับ
ที่ 26 ถึง 27 มีนานี้ค่ะ
อ่า ค่ะ
ไกลถึงแล้วนะ
เป็นงานประจำจังหวัดเลย
ค่ะ วันที่ 26 นี้นะคะก็จะเป็นพิธีสมโภช
ค่ะ
เวลา 18 นาฬิกาที่ ศาลหลักเมืองสุราษฎร์ธานีและก็
อืม
ค่ะ
วันที่ 27 เนี่ยขบวนเริ่มออกจากศาลหลักเมืองนะคะ
อ่
ครับ
ในเวลาประมาณเที่ยงครึ่ง
า
และสำหรับปีนี้นะคะจะประชาสัมพันธ์ให้กับชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้รับทราบนะคะคือ
ค่ะ
มีการเปลี่ยนแปลงจุดในการตั้งขบวนก็คือจุดที่1เนี่ยก็จะเป็นที่บริเวณศาลหลักเมืองสุราษฎร์ธานี
อืม ครับ
กับจุดที่2เราได้รับความอนุเคราะห์จากโรงพยาบาลมุทิตาจิตค่ะในการใช้
อืม
อ๋อ
สถานที่เป็นจุดขบวนที่2ที่จะเดินขึ้นบนเขาท่าเพชรค่ะ
อ๋ออยู่ไกลๆแล้ว
อืม
อยู่ไกลๆแล้วค่ะ
อ่า อ๋อสถานที่กว้างๆตรงนั้นนะครับนะ
ก็คือมีสองทีนะคะปี
อ่า
ค่ะ
นี้ลานศาลหลักเมืองกับโรงพยาบาล
ครับ
ค่ะ
มุทิตาจิตค่ะ
ค่ะ
เอาละครับก่อนที่จะต้องขอบคุณท่านผอนะครับขออนุญาตนิดหนึ่งประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งครับในขณะนี้ขบวนแห่นะครับทางด้านของที่วัด บางทุ่งนะพระมหาธาตุวชิรประดิษฐ์เนี่ยก็กำลังดำเนินการอยู่นะครับพี่น้องที่ไปได้ย้ำกันอีกทีนะครับมีจุดจอดรถทั้งหมด11จุดนะครับให้พี่น้องก่อนจะเดินทางห่วงระหว่างวันนี้จนถึงวันจันทร์ยาวนะครับวันจันทร์เนี่ยให้ไปตรวจสอบทาง
ค่ะ อืม
Facebook ของสำนักประชาสัมพันธ์จังหวัดกระบี่และก็สำนักประชาสัมพันธ์เขต5ด้วยนะครับหรือว่าในส่วนของจังหวัดกระบี่นะตอนนี้นะครับเป็น
ค่ะ
QR code สถานที่จอดรถ
อืม
ให้ทุกคนปฏิบัติตามนะเพราะว่าเดี๋ยวรถจะติด
อ่า ใช่ค่ะ
เดี๋ยวไปเลยจะเข้าถึงยากนะครับแต่ละจุดนะครับเนี่ยมีทั้งหมด11จุดนะครับเป็น P1 ถึง
11 จุดค่ะ
P11 แต่ละจุดจะมีการรองรับรถตั้งแต่50คันจนถึง200กว่าคันเลยนะครับและทุกลานจอดรถย้ำอีกทีหนึ่งว่าจะมีรถเขาเรียกรถรับส่งกัน
เรารับส่งค่ะบริการประชาชน
รับส่งเป็นรถตู้ของตำรวจภูธรจังหวัดกระบี่เป็นรถตู้ของภาคเอกชนเป็นรถกอล์ฟของโรงแรมเป็นรถไฟฟ้านะครับที่นำมาบริการพี่น้องอย่างเพียงพอแน่นอนแต่ละวันเนี่ยก็คาดว่าจะมีพี่น้องประชาชนเดินทางประมาณ100,000
ค่ะ
คนต่อวันนะเพราะจะค่อนข้างจะเยอะนะครับถ้าเราไม่ทำตามระเบียบไม่เข้าไปจอดรถในจุดจอดรถที่ให้จอดเนี่ยได้จะมีปัญหาทางการจราจรนะครับฝากประชาสัมพันธ์มาสำหรับผู้ที่จะเดินทางไปสักการะพระบรมสารีริกธาตุในครั้งนี้นะครับ
อืม ค่ะ
15 ถึง 18ย้ำอีกทีนะครับเวลาที่จะเข้าไปสักการะได้เนี่ยเวลา 7 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกาของทุกวันนะจะเว้นในช่วงเวลา 18 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกาช่วงของการ เจริญพระพุทธมนต์
เจริญพระพุทธมนต์ค่ะเอาละค่ะ
นะครับ วันนี้เป็นวันแรกนะครับมีขบวนแห่อยู่ในคณะนี้ครับ
เอาละค่ะ
วันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับท่านผอ.สุนันทาณสุวรรณผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมศาสนาศิลปะและวัฒนธรรมสำนักวัฒนธรรมจังหวัดสุราษฎร์ธานีที่มาให้ข้อมูลเรื่องของ Maha Songkran World Water Festival 2024 ครับขอบคุณมากครับท่านผอ.ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ